วันหยุดจากการทำงานสิถอดชุดราชการหันหน้า ลงทงให้คนบ่รอดอกเด้อแม่นวลอานงสิพาน้องลงทง ลุยงานเกษตรน้ำกัน
สวัสดีตอนเช้าวันหยุดครับ เช้าวันนี้ก็เป็นเช้าวันพุธที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็อยู่กับผมเช่นเคยครับ เกษตรวันหยุดภานุ วันนี้ก็จะพามารีวิวนะครับ มาดู ไข่หอยนะครับของกลุ่ม สมาชิกเรานะครับ กลุ่ม หอยเชอรี่สีทองไทยแลนด์นะครับ วันนี้ภานุเกษตรวันหยุดก็จะมา QC ติดตามผลดูนะครับ ลองสั่งไข่หอยของเพื่อนๆสมาชิก กลุ่มหอยเชอรี่สีทองของเรามาดูนะครับ ว่าจะมีการ แพ็กเกจ ส่งของแบบไหนจะไม่ให้ไข่เสียหายนะครับ เป็น ไข่ของเพื่อนๆสมาชิกนะครับ คุณเบนซ์นะครับ ชาญณรงค์นะครับ ก็ภานุสั่งมาจำนวนหนึ่งขีดนะครับ มาดูการ แพ็กเกจการส่ง จะดีไหมนะครับ ดูเวลาเขย่านะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ไม่ได้รับความเสียหายแต่เราจะมาดูข้างในนะครับ ว่าคุณเบนซ์แพ็คของยังไงนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ ถือว่าการ แพ็กเกจข้างในเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ก็เป็นกลุ่มหอยเชอรี่สีทองไทยแลนด์ของเรานะครับ เป็นสมาชิกกลุ่มนะครับ ที่บึงกาฬนะครับ โอเคมากเลยครับ ให้ดูข้างในนะครับ ก็ เก็บมาดีนะครับ ลองด้วยกันกระแทกนะครับ ก็จะมีไข่หอยนะครับ ห่อมาดีมากนะครับ แบบนี้ก็ถือว่า โอเคนะครับ ไม่ต้องใส่กล่องพลาสติกก็จะทำให้ไม่เกิดความชื้นนะครับ ถ้าเราใส่กล่องพลาสติกมันก็จะทำให้เกิดความชื้นแล้วก็การระบายอากาศไม่ค่อยดีนะครับ แบบนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ เดี๋ยวมาแกะดูไข่นะครับ ว่า จะได้รับความเสียหายหรือเปล่านะครับ มาดูกันเลยนะครับ การแกะนะครับ ค่อยๆม้วนออกนะครับ ก็จะมีกระดาษทิชชู่ข้างในอีก ชั้นหนึ่งนะครับ สวยงามนะครับ ถือว่าผ่านนะครับ น้องเบนก็ทำดีมากนะครับ เพื่อนๆสมาชิก หรือว่าท่านใดที่สนใจในการสั่งไข่หอยนะครับ จากกลุ่มหอยเชอรี่สีทองไทยแลนด์ของเรานะครับ ภานุรับประกันได้นะครับว่าการสั่งไข่หอยของกลุ่มเรา มีมาตรฐานนะครับ ไข่สวยแน่นอนนะครับ บริการหลังการขายส่งเคลมให้นะครับ ถ้าไข่ไม่ฟักหรือว่าได้รับการชำรุดเสียหายนะครับ ก็ทักมาได้นะครับ หรือว่าคอมเมนต์มาได้นะครับ วันนี้เกษตรวันหยุดภานุก็ต้องขอบคุณน้องเบนซ์นะครับ น้องเบนซ์วันนี้ก็ต้องลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจกันเช่นเคยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ